แดดเดียวครับแดดเดียว โอ้ย โอ้ย แม่น้ำ โอ้โห ดูดูตัว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย นี่โอ้โหดูตัวครับโอ้โห โอ้ยอย่างนี้น้อย สวยครับ เอาจัว นี่ไซส์เด็ดเดียวทั้งนั้นเลยก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟ ครับผม ก็วันนี้ ไม่รู้จะไปไหนครับก็เลยมา คลองหนึ่งอีกเช่นเคยครับจุดที่ผมลงวันนี้ก็คือ อ่า มันจะเป็นจุดอ่าอยู่กึ่งกลางระหว่างฝั่งของหลังโรงเรียนเสริมมิตรกับสนามกีฬาเสริมมิตรครับ อ่าอยู่ช่วงกลางๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ถึงฝั่งหน้าสนามกีฬานะก็หมายก็จะประมาณนี้ครับนี่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบ้านทรงไทยนะนี่ครับลงเบ็ดไปแล้ววันนี้นี่ วันนี้ลงมาอยู่ข้างล่างได้นะครับเพราะว่าอ่าน้ำคลองหนึ่งมันเริ่มจะแห้งแล้วนี่ลงเบ็ดไปแล้ว นี่ครับประมาณนี้เลยฝั่งโน้นจะเป็นต้นจามจุรีใหญ่ๆนะครับ ก็เช่นเคยมากับนี่ครับตะกร้อจิ๋วนายศอีกเช่นเคยนี่ครับผม นี่ครับ ตะกร้อจิ๋วนายศครับ เนี่ยเบอร์หนึ่งของผมใช้เบอร์หนึ่งนะเนี่ยเบอร์ก็จะประมาณนี้เลยตามเบอร์นี้เลยครับ ตามเบอร์ตะกร้อเลย นี่ครับ แล้วก็เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนี่ครับนายศอีกเช่นเคย ผสม วิธีผสมเหยื่อของผมนะครับผสม ทีละครึ่งถุงเนี่ยเอาแค่ให้ถังเล็กๆเนี่ยให้พอใช้งานก่อน นี่ครับ ก็ เราผสมแค่ให้พอใช้งานแล้วก็พอหมดเดี๋ยวเราค่อยผสมใหม่ครับผสมทีละครึ่งเอาดีกว่านี่ครับเหมือนปลาจะกินนะคันนี้เนี่ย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  คันกลางครับคันกลาง เมื่อกี้ไม่รู้ปลาอะไรกินคันริมวัดปึกแล้วขาดเลย นี่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าหรือจะแห้ว อาถรรพ์วันอาทิตย์หรือเปล่าวันนี้ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วเน้นๆครับผม มาแล้วมาแล้วเปิดหัวมาแล้ว ขึ้นหิน โอ้ยช็อกเกอร์เปล่าวะ ชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่ต้องสงสัย ไอ้สัตว์เอ้ย อีกแต้มโอ้โห ปลากินคันริมครับ โอ้โห ดูดิ ดูตัวโอ้โหน่ารักตะมุตะมิ ย้ายฟังย้ายฟัง โอ้โห ดึงจนบาสั่น ดูครับดึงจนบาสั่น เฮ้ยช็อกเกอร์อีกว่าวันนี้ แมว โอ้หมุนมาเลย เจ้า มาอีกแล้วครับมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว นี่ โอ้โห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  โอ้โหตะเพียนครับโอ้โห ตีปุ๊บกินเลย ไปเก็บเรียบเก็บหมด ปลากินครับปลากินอันนั้น โอ้โห ม้วนมันเลย โอ้โห ไอ้เราก็นึกว่าโบ โอ้โห ตบเด็กครับช่วงนี้ตบเด็กไปก่อน เช้าเช้าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็กิน เช้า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  โอ้โห นี่ครับเฮ้ยตัวนี้ตัวสวยตัวเนี้ย เฮ้ยอันนี้ก็กิน เอาเอาเข้าไป เฮ้ยไม่อยู่อ่ะ ไม่ เอาเข้าไป เช้าเช้าครับ เอาตบเด็กไปก่อนวันนี้เราอะ แดดเดียวครับแดดเดียวใส่แดดเดียว เก็บให้หมดวันนี้ แกไม่รอดแน่วันนี้ โอ้ย โอ้ย สวยงาม คันพุ่งกำลังจะตีเบ็ดเลยเมื่อกี้ เฮ้ยครับโอ้ยตัวสวยเลยนี่ ปลากินคันเล็กครับ โอ้โหตัวสวย แต้มครับผม นี่ตัวสวยเลย สวยงาม ปลากินคันเล็กนะครับ เพิ่งตีลงไปเองนะคันเนี้ย โอ้เกี่ยวอะไรมาเนี่ย ปลาด้วยถุงด้วย โอ้ ดีครับปลาด้วยถุงด้วย ว่าแล้วเพิ่งตีลงไปนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยคันนี้กดแรงมากครับ มันจะไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อยู่ อ่า ไอ้นี่ครับมาอีกเต็มครับผม โอ้โหเต็มหน้า เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อลุ้นยาวๆวันนี้ เดี๋ยวพานานามาดูวิธีผสมเหยื่อกันครับก็นี่ ที่ผมใช้ก็อย่างที่บอกตะกร้อจิ๋วนายศแล้วก็เป็น เหยื่อน้ายศครับ เมื่อเช้าใช้ไปแล้วครึ่งถุงก็ ตอนนี้เหลือครึ่งถุงนี่ หมดไปแล้ว ก็ผสมน้ำตกได้เลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ส่วน นานาท่านไหนอยากให้มันเหนียว ให้มันเหนียวเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขนมปังขาวก็ได้ครับ ก็ขนมปังขาวอย่าให้มันมีกลิ่นนะเอาเป็นขนมปังล้วนๆอย่าให้มันเป็นกลิ่นหอมกลิ่นอะไรเพราะว่ามันจะไปกลบกลิ่นเหยื่อเรา ก็ สำหรับผมก็ นี่ครับเพียวๆเลย ก็เดี๋ยวกวักน้ำใส่ก่อน นี่ครับ ก็ให้ล้วนๆประมาณนี้นะส่วนความเหนียวของเหยื่อนะให้ดูตาม สภาพน้ำครับผมว่าวันน้ำที่นาๆไปตกอ่ะที่คลองอ่ะไหลแรงไหมถ้าไหลแรงก็ทำเหยื่อให้เหนียวหน่อยเพื่อที่จะให้เหยื่อมันเกาะอยู่กับตะกร้อนานส่วนถ้าเบาๆก็ ลดน้ำลงหน่อยให้ เหยื่อแตกตัวไวขึ้นครับผมก็เดี๋ยวไปตกปลากันต่อครับผมก็ตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าเราจะมีไซส์สวยๆให้นานาได้ชมกันหรือเปล่าครับผมก็ไปชมกันต่อครับผม โอ้โห อันนี้ครับโอ้โหขาวจั๊ว ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยบมาเลย กินให้วุ่นวายเลยตอนนี้ กินย้อนกินย้อน เอ้ยตัวอย่างนี้หน่อยนี่ สวยงาม ปลากินสองคันเลยครับ คันริมกับคันนี้ ได้ทั้งปลาได้ทั้งถุง นี่ครับตัวสวยนะเนี่ย อ๋ออย่างนี้หน่อย สวยครับ นี่ ตัวสวยเลย โอ้โหสวยงามขาวจั๊ว คันริมก็กิน เอากินครับ โอ้โหตัวสวยเลย สวยงามครับ เดี๋ยวยังไม่แตกเลยเนี่ย ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครับ ก็ รู้สึกว่าจะกินเรื่อยๆอยู่นะ สำหรับหมายคลองหนึ่งวันนี้แต่ว่า ต้องคัดไซส์เอาหน่อย <laughs> ลูกลูกเกิดวันนี้เยอะมากวันนี้ ก็วันนี้มาเช่นเคยครับ นู่น ซ้ายมือน้าแมว นี่แล้วก็ผมก็ลงจุดนี้น้าแมวลงฝั่งซ้ายมือวันนี้เราลงมาข้างล่างได้เพราะว่าน้ำน้ำมันเริ่มจะลดแล้วจากที่ก่อนหน้านั้นน้ำมันครึ่งนี้เลยนะครึ่งเสาปูนนี้เลย แล้วก็ ตอนนี้มันลงหน้านี้ได้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว ก็ยังมีเข้ามากินเรื่อยๆนะแต่ว่าวันนี้ต้องต้องคัดไซส์หน่อยค่ะมันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันไป ช่วงนี้ ก็น้ำยังดีเหมือนเดิมครับคลองหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ สวยงาม สายย่อนครับกับคันริมนั่นนะคันเล็กบิ๊ก อืม ดูครับ มาอี้ครับสายแหวนสายแหวน แดดเดียวกำลังดี เหมือนคันแดงปลาจะกินนะ เอ้ยคันกด หมายแต้มครับ โอ้โห นี่ไง ทีละสอง จะโปอ่ะ คันเล็กคันเล็ก คันริมครับคันริม โอ้โหเทียนเทียน ไอ้เทียนไซดี อือหือ ปลากินหรือลมพัด เฮ้ยปลากินคันนี้ครับ โดดมาเลย โอ้โห นี่แดงแป๊ดมาเลย โอ้ยตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ เดี๋ยวส่งงานกันดีกว่า เดี๋ยวมาส่งงานกันเดี๋ยวมาดู
ไป
เออไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะวันนี้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่
โอ้ นี่ครับ
ฝัดน้ำหน่อยฝัดน้ำหน่อย
เออ นี่ นะ วันนี้ก็คงต้องลาแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปที่ไหนกันนะแมวเดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับนี่คือผลงานของเราครับผม
อย่าลืมกด subscribe ให้นะครับด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าแมวทำคลิปต่อไปครับผม
นี่นี่
วันนี้แดดร้อนจัดไปแล้ว
ดูนี่
<laughs> นี่ครับ
เป็นไงนี่ตัวที่สวยครับ
นี่ วางเลยนะแมว
สวยเลย
น้าแมวโทรศัพท์มาวะ